แจ้งข่าวชาวนา พรุ่งนี้มาแน่ ประกันรายได้ข้าวปี 4 เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทลุ้นระทึกยังมีอยู่หรือไม่ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนาวันนี้ วันพุธที่ 10 สิงหาคมกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับอัปเดตประกันรายได้ข้าวปี 4 กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์แจ้งข่าวดีจุรินทร์เตรียมเดินหน้าชงนโยบายประกันรายได้เกษตรกร ประกันรายได้ข้าววันที่ 11 สิงหาคมนี้เพื่อเตรียมส่งต่อนบข.รับลูกชงครม.ต่อไป ส่วนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทลุ้นระทึกยังมีอยู่หรือไม่ แหล่งข่าวจากกระทรวงพาณิชย์เผยกับฐานเศรษฐกิจว่า กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ในฐานะเลขานุการและจัดการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดครั้งที่ 1/2565 ในวันที่ 11 สิงหาคม 2565 ณ อาคารรัฐสภาแห่งใหม่เกียรติกาย โดยมีนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นประธานในที่ประชุม โดยมีเรื่องพิจารณาที่ชาวนา 4.6 ล้านครัวเรือนให้ความสนใจก็คือโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/66 รอบที่ 1 และมาตรการคู่ขนานโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว และมาตรการคู่ขนานโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/66 รอบที่ 1 รวมถึงสถานการณ์ข้าวโลกข้าวไทย ส่วนในเรื่องเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทชาวนารับสูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ ไม่เกิน 20,000 บาทนั้นจะต้องจับตาผลการประชุมเป็นเช่นไร สำหรับแนวทางในการประกันรายได้เกษตรกร 5 พืชสินค้าเกษตรนั้น นายจุรินทร์เคยให้สัมภาษณ์ว่า ยืนยันโครงการประกันรายได้เกษตรกรไม่ใช่ประกันราคา ที่เป็นเช่นนั้น ราคาประกันไม่ได้ ราคาขึ้นอยู่กับกลไกการตลาด คือจุดตัดความสมดุล ความต้องการและผลผลิตของตลาด หากเมื่อไหร่ตลาดรวมกันทั้งโลกมีความต้องการมาก ผลผลิตน้อย ความต้องการก็สูง เมื่อไรความต้องการน้อย ผลผลิตล้นตลาด ราคาก็ตก จุดตัดตรงนี้ไม่มีใครไปสั่งได้ เพราะฉะนั้นราคาจึงประกันไม่ได้ แต่วันนี้ก็คือประกันรายได้เกษตรกร ราคาประกันไม่ได้แต่ประกันรายได้ทำได้ พลิกแฟ้มประกันรายได้ข้าว จุดเริ่มต้นจากนโยบายประกันรายได้เกษตรกร ที่เกิดขึ้นจากพรรคประชาธิปัตย์และเป็นนโยบายสำคัญของ และถือเป็นเงื่อนไข1ใน3ข้อก่อนการตัดสินใจร่วมรัฐบาลในชุดนี้ ใน3ข้อที่ว่าคือ 1. ต้องรับนโยบายประกันรายได้ของพรรคประชาธิปัตย์ 2. จะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น และ 3. ต้องบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งถ้าไม่รับ3ข้อนี้ ประชาธิปัตย์ก็จะไม่พิจารณาที่จะตัดสินใจว่าไม่ร่วมรัฐบาลแต่สุดท้ายได้รับความกรุณาจากท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รวมถึงพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็ยอมรับเงื่อนไขทั้ง3ข้อนี้ของพรรคประชาธิปัตย์ จึงทำให้นโยบายประกันรายได้เกษตรกรจึงเกิดขึ้นเป็นนโยบายของรัฐบาลและได้แถลงผูกพันต่อรัฐสภาไปเรียบร้อยแล้ว จึงส่งผลทำให้ประกันรายได้เกษตรกรเดินหน้ามาก้าวขึ้นสู่เป็นปีที่ 4 ในการดำเนินโครงการ โดยพืชสินค้าที่จะประกาศเป็นอันดับแรกก็คือประกันรายได้ข้าวสำหรับราคาและปริมาณประกันรายได้ข้าวกำหนดราคาความชื้นไม่เกิน 15% ไม่เกินครัวเรือนละ 40 ไร่ ยกเว้นข้าวเจ้าไม่เกิน 50 ไร่ โดยชดเชยเป็นจำนวนตันในแต่ละชนิดข้าว จะเพิ่มราคาหรือไม่ต้องติดตาม ทั้งนี้ของเดิมดังนี้ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาประกันรายได้ 15,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตัน 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาประกันรายได้ 14,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน 3. ข้าวเปลือกเจ้า ราคาประกันรายได้ 10,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตัน 4. ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาประกันรายได้ 11,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตัน และ 5. ข้าวเปลือกเหนียว ราคาประกันรายได้ 12,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน ส่วนพันธุ์ข้าว 18 สายพันธุ์ ข้าวอายุสั้นต่ำกว่า 110 วัน ที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการประกันรายได้ข้าว ได้แก่ 1075 หรือ BP 75 2475 3,000 ราชินี 4,000 พวงทอง 5,000 พวงเงิน 6,000 พวงเงินพวงทอง 7,000 พวงแก้ว 8,000 ขาวปทุม 9,000 3 พลาน1 10,000 039 หรือพันเจ้าพระยาขอ 11,000 โพทอง 12,000 ขาวคลองหลวง 13,000 มาเลเซีย 14,000 เตี้ยมาเล 15,000 ขาวมาเล 16,000 มาเลแดง 17,000 เบตง 18,000 อีเลฟหรืออีเลฟ สำหรับวิธีเช็คการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือชาวนา เข้าไปที่เว็บไซต์ www.farmer.dot.go.th กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก กดค้นหา ระบบจะแจ้งว่าท่านได้ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรเรียบร้อยแล้วหรือไม่ หรือคลิกขึ้นทะเบียนเกษตรกร 2565 รายใหม่ ผ่านระบบออนไลน์ e-form ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมา สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ